เพื่อนๆเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนะครับ สวัสดีครับเนี่ย ซ่อมวิทยุ เป็นTANINนะครับนะ ค้าบอกเปิดไม่ติดเลย ทำไมเหมือนกันจังเหมือนเหมือนกันนะเออมันเหมือนกันมันเหมือนกันเออเหมือนกันนะ แหมเหมือนกันเลย มันจะไม่เหมือนได้ไงมันก็รุ่นเดียวกัน ทีนี้เปิดไม่ติดเป็นที่สวิตช์หรือไม่อย่างไรส่วนมากเป็นที่สวิตช์นี่แหละเอาออกมาล้างสวิตช์ก็หายนะ ส่วนมากนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูแบตเขาหน่อยนะเนี่ยดูแบตหน่อย แบตซ้างเนี่ย โอ้ยแบตเน่าแล้ว เพื่อนครับ เครื่องไม่ได้ใช้นานแบตเน่าแล้ว โอ้ยด้านกันเน่าละไอ้เอ้ย ถ้าเลิกใช้ นานๆก็อย่าลืมเอาแบตออกด้วยนะ ก้อนไหนเน่าต้องก้อนนี้เนาะ โอ้ยเห็นไหมครับ โอ้ เน่าแล้วนะครับนะ ทีนี้มันมีไฟไหมล่ะบางก้อนมันเดี๋ยวดูดูดูก่อนดูก่อนนะครับ การใช้มิเตอร์วัดแบตเตอรี่นะ นี่ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับตั้งมิเตอร์ สองจุดห้า วัดโวลต์วัดโวลต์โอ้ยก้อนนี้มันเน่าแล้วไม่มีโวลต์หรอก โอ้ยมีเสย มีเสย โอ้ยนี่ครับแต่ว่ามันก็ต้องประมาณนี้นะถ้าตั้งมิเตอร์ที่ สองจุดห้า นะครับเข็มมันจะชี้ตรงนี้เลย ถ้าถ้าถ้าดู สองจุดห้า เนี่ยก็สเกล สองจุดห้า ไม่มีก็มาดูสเกล สองร้อยห้าสิบ นะ ตัดศูนย์ออกไปใส่จุดเข้าไปตรงนี้นะ ก็ ตรงหนึ่งร้อยห้าสิบนี่ตัดศูนย์ออกไปใส่จุดตรงตรงเลขหนึ่งมันก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ได้ไม่ได้แล้ว นี่ก็คือ เฮ้ย นี่ก็คือแบตเตอรี่ หมดไฟแล้วนะครับเบิดไฟแล้ว อ่ะเพื่อนๆหมดไฟกันแล้วหรือยังครับ เพื่อนที่ดูคลิปวิดีโอช่างวิทย์มัน มันน่าจะมีไฟอยู่นะเพื่อนๆถ้าหมดไฟแล้วก็คงจะไม่ได้มาดูคลิปวิดีโอช่างวิทย์หรอก เรียนเอาอื่นเหมือนเนาะ เอาแบตเตอรี่หมดไฟนะครับ ทีนี้ แบตเตอรี่หมดไฟในกรณีแบตเตอรี่หมดไฟนะครับ เราก็เอา ภาคจ่ายไฟมาจ่ายเข้าไปนะครับ นะครับภาคจ่ายไฟมาจ่ายเข้าไป ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่สี่ก้อนนะครับเราก็ใช้แหล่งจ่ายไฟหกโวลต์มาป้อนนะครับนะ มาดูกันนะครับ แรงดันไฟห้าโวลต์หกโวลต์อย่างนี้ก็ได้หกโวลต์ก็ได้ สี่จุดห้า ก็ได้ นะครับ ก็ราวๆนี้เราก็เอามาใส่นะเพื่อน ปกติก็ต้องมีปากคีบนะแต่ปากคีบเนี่ยมัน เสียหายไปแล้ว นี่อย่างนี้ก็ได้ ทีนี้ก็นี่นะ ต่อเข้าไปนี่ตรงขั้ว เปิดเครื่อง ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับน่าจะเป็นที่สวิตช์นะครับเพื่อนครับ กำลังจะเปิดฝานะครับ เปิดแล้วนะครับ โอ้รุ่นนี้เขาใช้ ไฟฟ้าได้ด้วยนะครับนะ แล้วทีนี้นะครับเราก็มาดูนะสวิตช์นะเราอาจจะยังไม่ต้องปล่อยไฟเข้าก็ได้นะครับเราก็มาดูว่าไงครับเพื่อนไทย
บ่ เล่นน้ำซื้อให้
ว่าให้เพื่อน เอาค่อยได้เสื่องมาช่วงนี้
บ่บ่
ค่อยได้เสื่อง อ่าเพื่อน
จานจานเอาเพื่อน
จานมาให้จานอยู่ตลาดให้ร้านถูกซุปเปอร์ก็มี
โอ้ หมายถึงว่า มันก็บ่มีคลื่นนะเห็นว่าไม่มีสัญญาณเนาะก็จะเปลี่ยนใหม่เบิดล่ะ ซื้อใหม่เบิดล่ะตั้งบ่ถือเว้ย
ว่ามันจานใส่แกง จานดาวเทียมบ่อยู่นี่
แม่น เกิดได้เหตุหยังเฮ้ย
สาเหตุบ่เฮ้ย เดี๋ยว
ผมหาเบิ่งทุกหม้องแล้วเว้ย
เอามาดูสวิตช์นี่เจ๊ เปิดสวิตช์ขึ้น ไปดูมิเตอร์ก่อนดีกว่า เออมิมิเตอร์นี่ซีซีซีศูนย์แล้วนะนี่มันซีศูนย์แล้ว เมาคือคนเมาแต่สร้างบิด เอกลักษณ์มันเป็นเอกลักษณ์ของข่อย อาจารย์เซียนเมาว่าท่านมานี่เอามาดู นั่นไงเห็นไหม ไม่มี ไม่มีค่าความต้านทานเลย ก็แสดงว่าในส่วนนี้สวิตช์มันหน้าสัมผัสมันมีปัญหาอยู่แล้วล่ะ เออส่วนมากแล้วสวิตช์หน้าสัมผัสมีปัญหา แต่การเล่าอะไรให้ฟังเนี่ยเล่าให้ช่างมือใหม่ฟังมันก็เลยต้องวัดอันนั้นอันนี้อย่างง้นอย่างนั้น มันก็จะไม่เหมาะสำหรับช่างมือเก่านะ ช่างมือเก่าที่จะมาคอยจับผิดการทำงานของช่างวิทย์นี่โอ้ยอย่ามาทำพี่อย่ามาทำเสียเวลา ไอ้ที่ทำอยู่ในนี้เล่าให้ช่างมือใหม่เขาฟัง เออคนที่สนใจใหม่เขาฟังเขาอยากจะฟัง บางคนก็ไม่ซีเรียส ศัพท์เทคนิควิชาการอะไรช่างวิทย์ไม่เห็นมีเลยเดี๋ยวสิเอาอีหยังหลายไอ้ข้าเจ้าอยากได้ศัพท์เทคนิคปานนั้นเจ้าก็ไปบังระดับช่องด็อกเตอร์เขาที่ อันนี้มันระดับช่างมือใหม่ คักไรอันนี้จะทำอะไร อันนี้ก็จะเอาเอาสายไฟแล้วก็เอาจำลองการมีแบตเตอรี่ของเครื่องเขา นะ ต่อแบตเข้าไปอย่างนี้นี่หกโวลต์ เออบางทีได้ไป โอ้ยได้แล้วทีนี้เอาได้แล้ว บางครั้งดัง แล้วปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อน แล้วทีนี้ลองวัดสวิตช์ดู เมื่อกี้วัดไม่ติดนะ ทีนี้ได้แล้วเห็นไหม แต่ว่าค่าความต้านทานต้องอย่างนี้นะเห็นไหม แต่ว่าเรามาวัดปุ๊บ เห็นไหม มีค่าความต้านทานที่สวิตช์ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเปิดติดบ้างไม่ติดบ้าง แล้ว เครื่องก็จะเหมือนเป็นการกินแบตเยอะ เพราะอะไรรู้ไหมถ้าแบตเต็มถึงจะใช้งานได้เพราะเกิดค่าความต้านทานที่สวิตช์นั่นเอง ทีนี้เรามาดูว่าแรงดันตกคร่อมสวิตช์ในกรณี ในกรณีที่มีค่าความต้านทานในสวิตช์ ค่าความต้านทานในสวิตช์ แล้วทีนี้มันก็จะมีแรงดันตกคร่อมสวิตช์เห็นไหม นี่ก็คือวัดโวลต์นะ เห็นไหมมีแรงดันตกคร่อม ปิดก่อน ถึงจะเปิดฟังได้แต่ว่ารู้สึกว่าเครื่องนี้เปลืองพลังงานเนื่องจากว่า สะพานไฟตรงสวิตช์ไม่ต่อกัน หมายถึงไม่ต่อกันสมบูรณ์ แบตยังไม่หมดก็เป็นแบตหมด ติดบ้างไม่ติดบ้าง นี่ก็เป็นสาเหตุมาจากสวิตช์ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการซ่อมแซมก็คือการเปลี่ยนสวิตช์ หรือจะทำการ ล้างหน้าสัมผัส ก็ย่อมได้ ล้างหน้าไป เป็นสัตว์เนาะ นี่ก็คือหน้าตาสวิตช์ถอดออกมาล้างหน้าสัมผัสอย่างที่เคยเคยทำมาในส่วนของการซ่อมหลายๆเครื่องที่ผ่านมานั่นแหละแต่เครื่องนี้ก็แกะออกมา เฮ้ย นี่คือสวิตช์ ดีๆดีๆเว้าดีๆหน่อยได้ไหมเดี๋ยวนักวิชาการนี่เขาจะมาคอมเมนต์เขาจะด่าดราม่ากันเยอะ ด่ามาไว้ใน เอฟ ซี เขาด่าเด้ เอานะครับนะในส่วนของหน้าสัมผัสนะครับนะเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นนะครับเนี่ย หน้าสัมผัสตัวนี้นะครับนะมันเกิดค่าความต้านทานเราก็เพียงทำความสะอาดนะ เอามีดไปขูด หน้าสัมผัสเขา เอาเรามาดูค่าความต้านทานสวิตช์กัน มาดูว่าหลังจากที่ถอดสวิตช์ออกมาแล้วในหน้าสัมผัสสวิตช์เขาจะมีความต้านทานเท่าไหร่นะครับ นี่ก็คือสวิตช์ดู เห็นไหม จริงๆแล้วมันต้องศูนย์แบบนี้ ดู เห็นไหม ไม่ศูนย์ ก็แสดงว่าเกิดค่าความต้านทานบนหน้าสัมผัสสวิตช์ ทีนี้การซ่อมสวิตช์ ถ้าไปซื้อสวิตช์ตัวนี้นี่มันจะขายมาในราคายี่สิบบาท เศร้าบาทก็บ่ซื้อบอข้านไป ขูด จริงๆมันทำได้เร็วมาก แต่นี่เล่าสู่กันฟัง ไม่ได้สอนนะ อย่าหาว่าผมสอนนะเนี่ยไอ้นี่เล่าให้ฟังนะ อ๋อขูดหน้าสัมผัส หลายๆคนนี่ เข้าใจว่าผมสอนนะเนี่ยผมไม่ได้สอนนะครับ เปิดสวิตช์ ปุ๊บ ทีนี้หลังจากขูดแล้ว เห็นไหมของแท้ เริ่มจะเป็นของแท้แล้ว จริงๆต้องได้แบบนี้นะ ต้องได้แบบนี้นะครับค่าความต้านทานนะครับ ค่าความต้านทานจะได้แบบนี้คือชี้ศูนย์นะตัวนี้ หลังจากขูดแล้วเป็นแบบนี้ ขูดอีกครั้งหนึ่งได้ไหมเป็นไปได้ไหมที่จะขูดอีกครั้งหนึ่งเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ขูดอีก ไอเสียงอะไรพิบๆวะ เสียงขูดสวิตช์ เพราะว่าเราไม่มีนักตัดต่อนักตัด <laughs> นักตัดต่อ ฝ่ายทำเอฟเฟกต์ แล้วก็ ตัดต่อคลิปละ สามพัน นุ่น ลงคลิปวิดีโอไปได้สามบาท ไปเอาค่าตัดต่อที่ไหนมาไปทำ นะครับดู ไม่ได้ เกิดจากอะไร เกิดจากความสกปรกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าสัมผัสและก็ในส่วนนี้ ถ้าเพื่อนหมาย จะทำให้เป็นดีก็แกะมาแล้วทำการขูดมันจะมีค่าความต้านทานในส่วนนี้ด้วยแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ด้วยฉะนั้นแล้ว น้ำมันอเนกประสงค์เรา ลองฉีดดู นี่ฉีดน้ำมันอเนกประสงค์เข้าไป แล้วทีนี้ก็ทำการ กูรำคาญเสียงนวิทย์โอเคไม่เป็นไร เพราะจริงๆงาน Electronic มันเป็นอะไรที่ซีเรียสมากนะมันไม่ใช่มากันอย่างนี้นะเวลาทำงานจริงๆ เอาดู เห็นไหม มันต้องเป็นแบบนี้เห็นไหม เห็นไหม เกิดจากอะไร เกิดจากความสกปรกของเนี่ย จุดใดที่มันเคลื่อนที่ได้ เราต้องทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนนี้หรือเป็นในส่วนนี้ก็ตาม ในส่วนนี้ ถ้าเกิดความสกปรกจะติดได้ ไม่ติดติดบ้างไม่ อะลิ้นคือพันกันแท้ลิ้นคือพันกันแท้ <laughs> นะ อันนี้สำหรับช่างมือใหม่ อย่าดราม่านะเริ่มเห็นไหมแล้วทีนี้พอเราทำทำการ <laughs> ทำการขูดแล้วว่าต้องมีคนด่าแน่นอนเลยคลิปนี้ถ้าผู้ใดบ่ด่านี่บ่ได้ได้ต้องด่าได้อ้าวทีนี้ เราดันตัวนี้ขึ้นมา ดันขึ้นมาแล้วเนี่ย นี่ดันดันตัวนี้นะ ดันตัวนี้ดัดขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่จะให้มัน สัมผัสก็ได้เร็วขึ้นเนี่ย ไม่ลูกค้ามาเอาเลย ลูกค้ามาเอา โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่รถคนละคันเอามาดู เห็นไหม อย่างนี้ได้เลยนะครับเพื่อนอย่างนี้ได้เลย ล้างสวิตช์นี่จะเล่าให้ฟัง ประหยัดค่าสวิตช์ไปได้ยี่สิบบาท แต่เพื่อนรู้ไหมค่าใช้จ่ายมันเสริมค่าใช้จ่ายมันแฝงในการ ในในสวิตช์ยี่สิบบาทนี่คืออะไร เพื่อนต้องขี่รถไปซื้อครับ ถ้าหากว่าไม่มีเนี่ย เพื่อนต้องขี่รถไปซื้อ ไปซื้อเนี่ย ค่าน้ำมันรถเท่าไหร่ครับ เอาประกอบเข้าไปครับไหนลูกค้ามาเนี่ย โอ้ยว่าอยากพากได้เอาใส่เข้าไปครับมันได้แล้วล่ะสวิตช์เนี่ยล้างอย่างนี้นะเอาสรุปการล้างสวิตช์ ขูดหน้าสัมผัสไม่ว่าจะเป็นในฝั่งนี้ ในฝั่งนี้ลิ้นเพื่อนจะเคลือบตะกั่วแล้วแต่เลยแล้วทีนี้ก็ฉีดน้ำยาเข้าไปเพื่อล้างจุดนี้ จุดที่เคลื่อนที่ได้โอเคครับประกอบเข้าไป เห็นไหมนี่ก็คือการล้างสวิตช์ มาดูแรงดัน มาดูค่าความต้านทานหลังจากที่ประกอบเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย ตั้งมิเตอร์ให้ชี้ศูนย์เข้าไว้ เปิดสวิตช์ ปิดแรงจ่ายก่อนดูค่าความต้านทานที่เกิดขึ้นตรงหน้าสัมผัส เห็นไหมไม่มีแล้ว เห็นไหมเป็นอะไรที่สุดยอดมาก มิเตอร์ชี้อย่างนี้นะ ดูค่าความต้านทานปึ๊บเห็นไหมไม่มีแล้ว แสดงว่าการล้างสวิตช์เป็นอะไรที่สมบูรณ์แล้ว สุดยอดมาก สุดยอด จบการล้างสวิตช์ สุดยอดแล้ว หลังจากที่ทำการล้างในส่วนสวิตช์เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วสมบูรณ์ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถเปลี่ยนแบนได้ จาก เอ เอ็ม มาเป็น เอฟ เอ็ม มิดจีรี นั่นก็หมายความว่าในส่วนของสวิตช์แบนสวิตช์ตัวนี้เกิดปัญหาเป็นอย่างหนัก นี่ เอ เอ็ม นี่ เอฟ เอ็ม นี่ เอฟ เอ็ม ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ถนนทยปัสสาร้านใหญ่ใจกลางตลาดตำบล
เนี่ย ได้บ้างไม่ได้บ้าง ฉะนั้นแล้ว เป็นที่สวิตช์แบนสวิตช์ แบนสวิตช์ตัวนี้เกิดปัญหาเป็นอย่างหนัก ทีนี้ ถ้าจะใช้ในส่วนของ น้ำมันอเนกประสงค์เข้าไปฉีด ก็ได้ แต่ว่าเพื่อความคัก แกะสวิตช์ตัวนี้ออกมา ถอดบัตรกรี ถอดบัตรกรีเลย เราว่างอยู่แล้วชีวิตของเราเนี่ยมันว่างได้แห่งไหนเนาะ ถอดเลย นี่คือสวิตช์ จับกับบุคยูแล้วตกปุกตกเปียก แกะสวิตช์ตัวนี้ออกมาทำความสะอาดนะสวิตช์ตัวนี้เป็นแบนสวิตช์ เลือกแบน ให้เป็น เอ เอ็ม หรือ เอฟ เอ็ม แกะออกมาแบบนี้ แกะอ๋อหลุดแล้ว เฮ้ยระวังนะเว้ยระวังนะ ระวังระวังก่อนระวังก่อน ทำความสะอาดหน้าสัมผัสตัวนี้ให้จงได้การทำความสะอาด ยากไหม เสร็จยังเสร็จแล้ว ฉีดน้ำยาเนี่ยผสมเข้าไปเพื่อล้าง แปรงลวดทองเหลืองของเรา ไปใส่ละมันเหี่ยแล้วไอ้ มันเหี่ย เห็นไหมสะอาด ที่นี้นะครับ โอ้แต่ว่าตรงนี้เล่นไม่ได้นะเพื่อนมันเล็กมันเล็กเดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอ้ตาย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  กลไกสวิตช์นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนครับ ให้ความสำคัญเลยด้วย ไปพีพีบีบ่ได้ได้เฮียได้นี่ มันสิเฮียได้ไอ้มันสิเฮียได้มันหน่อยเด้อ เล็กนะครับนะ เออตรงตรงนี้หน้าสัมผัสตัวนี้สำคัญนะครับเนี่ยเดี๋ยวไป เออเดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว เข้าสู่กระบวนการการเล่นต่อไปอ้าวโอ้ได้แล้วครับนะทำความสะอาดนะเพื่อน ขูดอย่าไปขูดแรงนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปกินหน้าสัมผัสเอาขูดธรรมดานะครับเอาให้ความสกปรกมันหายไปแค่นั้นเองนะครับนะ โอ้ยเสียดายค่าเน็ตเจ้าเขามาเบิ่งได้ ข่อยเสียดายค่าเน็ตพวกเขามาเบิ่งเด้บ่เอิ้นแต่คนสิด่าข่อย เอาโอเคนะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยว บ่บกคักบ่ได้ไอ้เดี๋ยวมันเหี่ยไอ้เดี๋ยวมันเหี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะประกอบสวิตช์เข้าไปครับเพื่อนๆโอ้ยเมื่อยเลย ประกอบเข้าไปนี่ก็เพื่อนๆครับ ครับแล้วครับ อ่ะประกอบเข้าไปนะครับเพื่อนครับแล้วการในส่วนของ เอฟ เอ็ม นี้จะดีขึ้น
ในประเทศไทยเฮาในช่วงนี้ ร้อนที่สุด มี สภาพอากาศแบบนี้ฝนฟ้าจะมาง่ายบ่นะครับ สิ้น สิ้นเดือน นะครับ นะครับบ่มีหรอก คิดว่าบ่มี นะฝนเนี่ยนะครับบ่มีแน่นอน
มี ที่สุดก็ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หลายเพื่อฟัง
หนองสูง ร้านขวัญข้าว
องศาครับ
คุณครับจะเว้าได้หลายอยู่มันเว้า
เอาเสร็จแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วครับเด้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสู้ ขาดไรไปไปไปนี่ไปหาเห็ดแนวใหม่ ขาดทุนยับเยินเลยล่ะ สองคลิปผุนตัวนี้ห้าสิบบาทนึงโม่ไรสวัสดีครับ